สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่พ่อมาต้อยบักยงชิดล็อตแรกของเดือนนะคะล็อตแรกของล็อตล็อตแรกของปี จักสิได้จักโล ให้พ่อสิบโลบ่ล่ะ ได้ไหมจักสิบโลบ่ ชุดแรกนี่บ่ดกปันใดเนาะ ชุดต่อไป ชุดต่อไปหน่วยน้อยๆนี่แหละนี่ สุกนี่ ดกเลยหน่วยน้อยๆเต็มเลย ว่าน่าเชื่อนะปีนี้ชุดสองมันสิดกปานนี้ล่ะ แม่ว่าตอนฮ้อนๆน่ะโอ้ สิได้ สิติดให้บ่น้อว่าสั่น คือฮ้อนแท้ ไปมากก็ติดอยู่ จากหน่วยน้อยๆมาเป็นหน่วยใหญ่ๆนะ